ไม่ดอก ดูมีดอกด้วย
เออหรือว่าเราจะมี
โฮมเอสโฮมออสเตรเลีย
เออสวยอ่ะ
เนี่ยโฮมออสเตรเลีย โฮมออสเตรเลียสีสวย เหมือนสนเลย
แต่ในร้านไม่มีอันไหนที่แบบ
ใช่
ชอบแจก
นี่ที่แขวน
น้องเขาไม่อยู่ ยิมโน โอเคอืม
ออกมาวิ่ง ออร์เนต้า เรดโอ น้ำสิ
อืมเดิน ว่านางคุม อ่ะ ดินผสมไปก่อนเลย
อืม
ดินผสม ไง ใช่ อืม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้นี่สวย สับปะรดสี
ไม่ต้องทำไง
นี่ดูดิ
ใช่ไม่ต้องคิด เออให้มันเป็นอย่างนี้แหละยาย
สิบบาท เนี่ยเอาไปปลูก
เนี่ยแขวน
เออ จริงเหรอ
สีสีสวย
ใช่ สับปะรดสี
อืมสีสวยขาว
หาว่าเราอะไร
เอ๊ะดูต้นนี้ดิ
เออให้ คิดอีกนะยายนะ
เออดอกสวย
กลางสูงท้ายกันสูงหรือไม่ก็สลับเป็นตัวกลางสูง สิบห้าห้าสิบสิบห้าอะไร
เยอะนี่ที่บ้าน
ไม่เยอะ ที่ดูมันเยอะเพราะว่า พวกพวก เอามาฝาก
นี่ นี่ไงเอลิออส
ใครมีอะไรก็หิ้วมามาฝากรวมๆแล้วก็ดูเยอะ
นี่ไงเอลิออส
ได้หวายเจดีที่ว่า summer hay มันต้องหน้าร้อนไง summer
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ครับ
เดี๋ยวไว้ได้ขวดออกมาฝาก
กำลังดอกมันติดฝักเองหรือว่าเราจิ้ม
ทำเอง
เหรอครับ
ข้างบนมีแผนกทำเลยอยู่เลยอายุยี่สิบกว่าเงี้ย
โอโอเค อ่าได้เลย
มีแผนกจิ้มแผนกตัดฝัก
ครับ
ส่งฝัก วันหนึ่งส่งเกือบร้อยเบอร์
โอ้ เรียกกันหวายเจดีจังหวัดกาญ
แต่
อ่า แต่ก่อนนะเล็กๆไม่ค่อยมีใครสนใจเดี๋ยวนี้คนเริ่มสนใจ
เออมันประดับโต๊ะเอาโต๊ะออฟฟิศอะไร
เพราะว่าเขา จะเลี้ยงในตู้
เออ
ในตู้ปรับความชื้นมีแสงสว่างมีพัดลมอากาศหมุนเวียน
เออ
อาจจะปรับอุณหภูมิอะไรเงี้ย ต้นไม้เจริญงอกงามกว่าเลี้ยงข้างนอก เพราะเรารู้ความต้องการเขาว่าต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่ อะไรเงี้ย
เราเลี้ยงในห้องแอร์ก็โอเคแล้ว
อ่าครับห้องแอร์ก็ทำเป็น ครับเป็นอีเว็บอะไรหรือไม่ เป็นแอร์ โอ้ไม้จะงามมากเลี้ยงไม้เหนือแต่ว่าตอนจ่ายค่าไฟ
เราจะลดให้สามสตางค์
สามสตางค์เวลาเพิ่มที จะลดไปสามสตางค์
ตายหมดเลย
กะลีกระล่อนมันง่ายนะ
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าใช้ วัสดุอะไรในการปลูก
กะลีกระล่อนมันง่าย
ง่ายมาก ไม่ได้รากออกเยอะเลย
ครับ อ๋อ
ช้างหรืออะไรไม่รู้ที่เอามาขายห้าสิบบาท
ครับ เป็นไม้ป่าใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันซื้อจากที่
ครับ
เห็นขายถูกเลยซื้อมา
อ่าฮะ
ดอกอะไร
เขาออกรากมาคนเลี้ยงก็ชื่นใจแล้วล่ะ
อ่าใช่
<laughs> อันนี้พูดถึง
ออก ออกใบก็ชื่นใจแล้ว
ได้ความรู้สึกคนเลี้ยงนะคนเลี้ยงต้นไม้นี่เห็นเขาเจริญงอกงามนี่ก็โอ้มีความสุข อันนี้จริง
ถ่ายยากหน่อย ลมมันแรง
มันเล็ก <laughs> มันเล็ก
ลมมันแรงถ่ายยาก
ไอ อีกต้นหนึ่งอะสีดอกสีขาวม่วงอยู่ตรงกลางกลางดอกอะ แล้ว กิ่งมันเลื้อยยาวๆและใบจะไม่มีอะซื้อจากที่นี่ไป แล้วก็ออกออกให้สองกิ่ง แต่รอใบร่วงถึงจะมีดอกนะผมเดานะ
ครับ
สีแดงๆต้นคริสต์มาสนะคะนี่ดงดาวเรือง ต้นดอกดาวเรือง
เอ็นดี
ไหน ไม่ใช่ นี่ คนละอย่างกันนะ
คริสต์มาสเหมือนกัน
ไม่ใช่นี่
เอาไปขายไม่ใช่
สวยอยู่ นั่นก็เป็นพวง ดอก ดาวเรือง
เออเข้ามาถ่ายร้านนี้ก็ได้พ่อดิน
นี่ดูต้นห้าสิบบาท เนาะ <laughs>
อะไรอะ
เดินต่อเดินต่อ โอ้แคนตัสเยอะวันเนี้ยแคนตัสเยอะมาก ต้นนั้นเหมือนของเราเลย
นึกว่าคุณแม่กลับไปแล้วนะเนี่ย
กระถางละสิบห้าบาท
อันนี้ไม่ใช่ร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยนอกนั้นร้อยห้าสิบไม่อันนี้ไอ้ต้นเดียวต้นเดียว อันนี้ราคา
ไม่มา
เขาอยู่ร้านตรงนั้นหรือเปล่าลองดูสิร้านอยู่ตรงนั้น
นี่ก็ถ่ายแค่หัวมุมไม่เป็น ถ่ายช้าๆดูเอาดอกไม้
เฟื่องฟ้า
เออดอกสวย
นะ ดอกสวยนะ
เนี่ยดอกสวยก็มี
ใช่ ดูพริกดิ พริกเต็มเลย
เก็บ
ใช่ เนี่ย เข็ม ดอกเข็ม
สีชมพูดูดิ
ก็สีชมพู
แดง
โอ้ มอนสเตล่า มอนสเตล่า ดูบรรยากาศ
นี่มีราคาด้วย
ไหน
ดูแคคตัส
อืมแคคตัส
สอบถามเลยนะครับ
ฟักทอง โอ้ดอกเล็กนิดเดียวนี่ดอกดอกเขาเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ดอก
อันนี้ผสมมาได้หมดนะเพราะเป็นไม้เมล็ด แต่แค่ฟอร์มหนามมันจะเขา
ดอก
มีชื่อไหม
เรียกว่าอะไร มีครับแคมโปลิชาซีวีบูเมื่อก่อนแพงมาก
เหรอ เพราะเขาจะเป็นกออย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ ใช่อันนี้เขาแตกเองนะ ผมไม่ได้ไปปาดหรืออะไร
อ๋อ
ต้นเล็กๆก็จะอันนี้ฮะ ข้างหลังข้างหลังเห็นไหมมันจะแตกอยู่ในกระถางสองนิ้วอย่างนั้นนะ
อ๋อนี่นี่นี่
ใช่ แล้วผมก็พาร์ทมาใส่อันนี้เลยแป๊บเดียวโต
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะ
ตัวเดียวกันครับ อย่างไซส์นั้นผมขายร้อยหนึ่งอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อนี่
นี่คือไม้เมล็ดทั้งหมด
ราคากระถางละเท่าไหร่นะ
อันนี้ขายอยู่สองร้อยห้าสิบได้ประมาณสองร้อยครับ
สอง สอง สองร้อย
อืม
อันนี้คือถูกมากแล้วเนอะ
ใช่คือเขาออกแบบ
ใช่
ดอกสีขาว
สวย
เอออันนี้ก็เหมือนปะการังเลย
เริ่มมีแบบ
อันนั้นก็ร้อยเดียวเป็นเอสโคบาเลีย
เอสคอบาเลียร้อยเดียว
อ่า
โอ้ยกระถางดินเผา กระถางดินเผา ชวนชมชวนชม
เออไม่ล้อถ่ายคอยคอย
อันนี้ลีลาวดีเหรอคะ
ค่ะลีลาวดีด่างค่ะ
อ๋อเราก็คิดว่าชวนชม
แดดร้อนไม่มีไง ต้นโพย่า นะ
ก็ต้นโฮย่า ฝั่งนู้นอ่ะ นี่ออกดอกแล้วเนี่ย ดูเขาออกดอกแล้วเนี่ย
โอ้ยาก
ใช่ สวยนะ สี ดอก นี่เป็นโฮย่า ใช่ สีชมพู อันนี้สีขาว สีชมพู ดูดิ ออกดอกเลย
เดินไปวิ่งมาเจอ
กล้วย ต้นคริสต์มาส โอ้ฝั่งนั้นก็มี ฝั่งนู้นก็แดง ฝั่งนี้ก็แดง แดงชมพู นี่ สีชมพู มีสีแดงกับสีชมพู แดงสดเลย ต้นคริสต์มาส
ป้าใส่นี้ได้ไหมเนี่ย
สวย
ป้ามีไซส์นี้
สวยอยู่นะ ต้นคริสต์มาส กระจงแดง ร่อนชัน ดอก
ไม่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 คือต้นมันมันมันถามอะไรวัดโชว์
นี่ไง ต้น ออก ออกลูก หลบแดดหน่อย เดินหลบแดดหน่อย ร้อน หลบแดดมาก นี่ไง ไม่มี เขาขายของ ปากกาเล็ก พารากอน คน นี่ขาหน่อย
แพงเนี่ยทั้งแปลง
เนาะ
อันนี้นะคะ one thousand nine hundred นะโอเค แปดร้อยลงอีกนิดนึง
หน้าหนาวดอกไม้ก็จะสวย ดอกไม้ช่วงหน้าหนาว สวัสดีจ้า
ไม่ไปงานสวนหลวง
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปงาน
อันนี้อะไรอะโลคาเซีย โอ้ย ยูคาตัน ยูคาตัน โอ้ย
มีขอข้ามด่าง
อะไรคะ
ขอข้ามด่าง
มีค่ะ
อ๋อมี พอทำด่าง อันนี้ดากอนสเกลเหรอ
ใช่
จ้า อันนี้ก้านส้มเหรอน้องเนี่ย
เอ่ออันเอ่อ Orange Princess ค่ะ Orange Princess
อ๋อ จิ้วเดียว
ก็ต้องเป็นหกเจ็ดร้อยเนาะ
เดี๋ยวพ่อนั่งรอ
ห้าร้อยห้าสิบหกเจ็ดร้อยแรกเขาสามร้อย
ไปนี่
ไม่ไม่ไม่
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไปเลยจ้า
สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ